เมื่อวันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคม 2555 True Move H จัดแคมเปญพิเศษ ณเดชน์ชวนคนไทยเปลี่ยนเป็น True Move H 3G Plus แรงถึงใจ ณ ห้าง Big C Extra พร้อมใกล้ชิดดาราดัง อาทิ สมาร์ท เวีย เอ ศุภชัย ตุ้ย AF4 รอน AF5 มินิคอนเสิร์ตจากหลวงไก่บลูเบอรี่อาสยาม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
งานของเราวันนี้นะฮะก็คือว่าเปลี่ยน 2G มาใช้ 3G True Move นะฮะโทรก็ได้เน็ตก็แรงกว่านะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานะครับขอเชิญว่าเรามีกิจกรรมพิเศษนะครับวันนี้และก็พรุ่งนี้วันที่ 12 เป็นวันสุดท้ายนะครับกิจกรรมที่เราจัดเนี่ยก็เป็นลักษณะของการจัดโปรโมชั่นนะครับราคาเครื่องนะฮะเครื่องตัวนี้นะฮะเรียก Go Live นะฮะ Go Live ปัจจุบันเนี่ยราคา 990 บาทนะครับ990 บาท แล้วก็สามารถใช้เป็นลักษณะเป็นโทรได้ 500 นาทีทุกเครือข่ายนะครับแล้วก็เล่นเน็ตได้อีก 150 นะครับ150 กิกนะครับแล้วก็สำหรับซื้อในงานนี้นะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานที่หาดใหญ่นะครับเราจะเพิ่มให้อีกนะครับ100 นาทีทุกเครือข่าย เท่ากับได้ 600 นาที 6 เดือนนะครับโปรโมชั่นนี้ให้ 6 เดือนนะครับแล้วก็ให้เพิ่มขึ้นไปอีกในส่วนของ Data อีก1กิกะไบต์นะครับคือเรามี teller นะฮะมี teller เราเรียกว่า H Teller ที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่2นะครับเข้ามาวันที่ 2 เริ่มจากในพื้นที่ของใต้ล่างเนี่ยเริ่มจากจังหวัดพัทลุงจัดที่นั่น 2 วัน จากพัทลุงก็เข้ามาที่ จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็เข้ามาในเมืองอำเภอเมือง แล้วก็อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราน่าจะมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง400 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเฉพาะตัวโทรศัพท์ตัวนี้นะครับไม่คิดถึงตัวสินค้าตัวอื่นนะครับ ก็ถือว่าการตอบรับนี่ดีมากด้วยเหตุผลอันที่1นะครับว่าสินค้าตัวนี้ราคาถูก ราคาเหมาะสมนะครับแล้วสามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลาย ส่วนที่2นะครับก็คือสำคัญที่สุดก็คือที่เราชนะคู่แข่งก็คือในเรื่องของเสาสัญญาณ 3G ของ True ปัจจุบันนี้นะฮะมีทุกอำเภอทั่วประเทศไทย ผมก็ต้องยอมรับว่าคนหาดใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ทันสมัยมากนะครับคือคนสูงอายุนะฮะไม่ใช่คนแบบเด็กๆ หรือว่าวัยรุ่นนะที่ใช้ 3G อย่างเดียว มีคนที่สูงอายุเป็นพ่อบ้านเป็นข้าราชการนะครับแม่บ้านก็มาสนใจนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเห็นรูปนะครับ สื่อสารต่างๆ ให้กับคนที่มี 3G ด้วยกันได้ หรือความดีของไอตัวโทรศัพท์นะฮะหรือเครือข่าย 3G ที่เข้ามาในพื้นที่นะครับ จังหวัดสงขลาในหาดใหญ่เราปัจจุบันนี้นะครับ
ตัวเรื่อง
คือทั้งภาคใต้เนี่ยถือว่าดีมากนะฮะแล้วก็อย่างกรณีของหาดใหญ่เนี่ยทางเทศบาลเองเขาพัฒนาในเรื่องของเว็บไซต์นะครับคนตื่นตัวมานานมากแล้วเพราะว่าหาดใหญ่ผมมีโอกาสได้เจอกันกับทางผู้บริหารของเทศบาลนะครับ ก็ท่านพัฒนาดีมากนะฮะและมีเว็บไซต์มีอะไรต่างๆผมเข้าใจว่าคนใช้เยอะมากแล้วมีเรียกว่ามีพลังนะฮะและสิ่งคนที่ใช้เนี่ยนอกเหนือจากใช้อยู่ที่บ้านนะฮะก็สามารถใช้ดูจากตัวนี้ได้เลยครับเพราะตัวนี้มันไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะฮะแต่มันทำงานใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนมากมันเป็นเขาเรียก future phone นะครับคือเป็นตัวน้องของสมาร์ทโฟนนะครับไปไหนก็สามารถใช้ดูข้อมูลต่างๆได้วันหนึ่งที่สมมุติว่าเราเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้สามารถส่งข่าวได้โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยในเมืองหาดใหญ่เนี่ยเราจะเป็นหูเป็นตาแทนหน่วยงานราชการแทนตำรวจได้ถ้าคนจำนวนมากใช้ตัวนี้นะครับรถต้องสงสัยสมมุติว่ามีรถต้องสงสัยขโมยมาใช่ไหมครับเราสามารถถ่ายได้เลยอะไรต่างๆเหล่านี้ส่งต่อกันเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อย่างนี้นะฮะ ประชาชนใช้อย่างนี้มันสามารถที่แชร์ข้อมูลกันได้3 วันที่ผ่านมาเราขายไป 4,600 เครื่องนะฮะ เกินเป้าฮะเกินเป้าที่เรากำหนดไว้เพราะว่าเราคิดว่าเป้าหมายการขายเราก็ทยอยไปเรื่อยๆนะฮะทั้งประเทศนะฮะเราวางไว้ประมาณ 300,000 เครื่อง นะครับ 300,000 เครื่องทั่วประเทศเราสั่งมาก็คือสั่งมาทั้งหมดคือ 300,000 เครื่องนะครับ หมดแล้วหมดเลยใช่ครับเพราะโปรโมชั่นนะครับเหตุผลเนี่ยเราต้องการ มาสื่อสารให้ตลาดรับทราบนะครับคือเปลี่ยนเนี่ยลักษณะของการเปลี่ยนก็คือว่าคนที่ใช้ 2G อยู่นะครับแล้วต้องการจะใช้ 3G เนี่ยคือซิมของโทรศัพท์ 3G True Move H นะฮะมันไปใส่ในเครื่อง 2G มันไม่รับกันนะครับ มันก็ต้องเอาเครื่อง 3G กับซิม 3G นะครับมันก็ถึงจะรับกันอันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับราคา 990 บาทซื้อวันนี้คืนเงินค่าเครื่องเต็มราคา 990 บาทอยากให้มีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับคือเรามีโปรโมชั่นให้โดยปกตินะครับ500 นาทีกับ150 กิกถ้าสมมติซื้อในงานนะเราเพิ่มให้อีก100 นาทีกับ1กิกะไบต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสินค้าอันนี้ก็สามารถซื้อได้นะฮะ สถานที่ซื้อสินค้านี้นอกจากเทเลอร์ที่ผมบอกเมื่อกี้นะ 7-Eleven ก็มีขายนะครับ แล้วก็ร้าน True Partner ก็มีขายหรือร้านค้าเนี่ยที่ขายมือถือนะที่มีเครื่องหมายคำว่า H เนี่ยก็มีขายแต่ส่วนใหญ่ก็ขายไม่เยอะนะครับแล้วก็รถอีกคันหนึ่งนะฮะปัจจุบันนี้อยู่ที่นครปฐมนะครับจากนครปฐมเสร็จก็จะไปที่ภาคเหนือนะครับเราก็จะจัดอย่างนี้ให้ครบทุกภาคทั่วประเทศไทย
นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วท่านมองว่าทาง True มีกลยุทธ์หรือว่าการสร้างความโดดเด่นความแตกต่างให้ได้รับการตอบรับดีอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของกลยุทธ์ของ True วันนี้นะฮะสำหรับในส่วนของตัวโทรศัพท์นะครับในตัวโทรศัพท์ก็เป็นในเรื่องของ คุณภาพของตัวสัญญาณนะครับแล้วก็มูลค่าของเครื่องของสินค้าที่ราคาเหมาะสมกับตลาดนะครับและอย่างหนึ่งเราก็เอาดารานะครับซุปตาเราใช้คอนเซปต์ก็คือซุปตานะครับมาเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยเปลี่ยนจาก 2G เป็น 3G นะครับวันนี้ประเทศหลายๆประเทศนะฮะแม้แต่ประเทศที่บอกว่าด้อยพัฒนากว่าเราเขาก็ใช้ 3G แล้วนะครับและเราในประเทศที่พัฒนากว่าเขาทำไมเราถึงไม่ใช้ 3G
หากเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ท่านมองว่าตัวเลขเฉพาะในภาคใต้เนี่ยค่ะโตขึ้นเรื่อยๆประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
ตัวแรกอย่างที่ผมเรียนว่า 2G เนี่ยเราเป็นเบอร์3นะฮะเพราะเราเข้าในตลาดหลังสุดเลยนะครับสู้คู่แข่งไม่ได้นะฮะแล้วก็เราเองก็ห่างจากคู่แข่งจริงๆก็ไม่ได้ห่างจากคู่แข่งเยอะนะครับอันนี้คือ 2G ปัจจุบันนี้ 3G เนี่ยผมต้องเรียนว่า True เนี่ยเป็นผู้นำในตลาดแล้วก็ในขณะที่คู่แข่งก็พยายามที่จะพัฒนา 3G ขึ้นมาซึ่งก็จะต้องรอเวลาในเรื่องของการประมูลนะครับคาดว่าน่าจะประมาณปลายปีนี้น่าจะมีการประมูลตัว 3G ขึ้นมาได้ก็จะเป็นการกระตุ้นตลาดขึ้นมาในขณะที่กระตุ้นตลาดเนี่ยเราในฐานะที่เราเป็นคนที่มี 3G หรือว่าเปิด 3G ขึ้นมาเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับเราก็ก้าวออกไปไกลแล้วนะครับวันนี้เรามี ลูกค้าฐานลูกค้าของ 3G นะฮะในประเทศก็หลักล้านแล้วนะครับ ในขณะที่คู่แข่งก็พยายามจะขยับขึ้นมานะฮะเราก็น่าจะหนีไปอีกหลายล้านหลายล้านสับนะฮะหลายล้านเบอร์ส่วนภาคใต้เนี่ยนะฮะมีการพัฒนาในเรื่องของ 3G นะครับโดยเฉลี่ยผมต้องเรียนว่าอย่างนี้ว่า เป็นตลาดบนนะฮะที่ใช้ iPhone ซึ่ง True นี่เป็นเจ้าแรกนะฮะที่มีสิทธิ์นะครับได้รับสิทธิ์จากบริษัท Apple นะฮะให้ขายให้เป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับ จะเป็นถือเป็นเจ้าแรกนะครับแล้วเราก็เปิดตัว iPhone ออกมาอย่างเป็นทางการอย่างอลังการมากนะครับจะเห็นได้ว่างานอย่างที่เห็นอยู่นะฮะในเต็นท์ใน trailer ก็ดีนะฮะเราเปลี่ยนความยิ่งใหญ่นะฮะของ True มาเป็น True Move H 3G ก็ต้องเรียนเสริมแล้วก็เน้นเลยนะว่าบริษัท True นี่เป็นบริษัทของคนไทยนะครับบริษัทสื่อสาร มีในประเทศไทยก็มีบริษัทไทยที่ชื่อว่า True เนี่ยนะฮะเป็นเจ้าเดียวที่มีอยู่ณเวลานี้นะครับบริษัทคนไทยเราทำเพื่อคนไทย
สำหรับครึ่งปีหลังที่เหลืออยู่อีกประมาณ4 เดือน 5 เดือนตรงนี้ทาง True Move จะมีอะไรพิเศษพิเศษมามอบให้กับลูกค้าอีกบ้างคะ
ครับมีอะไรบ้างที่ True จะจัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ให้นะฮะกิจกรรมที่จัดให้ก็เราจะมีคอนเสิร์ตนะครับเราจะจัดฟรีคอนเสิร์ตให้กับลูกค้าที่ใช้ True Move H นะครับจุดที่กำลังจะมีนอกเหนือจากที่หาดใหญ่นะฮะเราจะมีอีกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับประมาณวันที่ 22 เดือนกันยายนนะครับ แล้วก็เดือนตุลาคมก็จะมีที่นครศรีธรรมราชวันที่ 7 นะครับอันนี้จะคืนกำไรให้กับ พี่น้องที่ใช้ 3G ทาง True เนี่ยก็คืนกำไรให้กับสังคมโดยการทำกิจกรรมร่วมกันกับทางโรงเรียนปลูกปัญญานะครับเรามีการสนับสนุนนะครับในโรงเรียนปลูกปัญญานี่ฮะที่ ไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าไปใช้นะครับเราก็ได้มอบสิทธิ์นะครับ Air Card ให้กับโรงเรียนนะครับปลูกปัญญา จำนวนหนึ่งนะฮะ ในภาคใต้เรานี่มีโรงเรียนอยู่ผมเข้าใจว่าตัวเลขตอนนี้ประมาณ500กว่าโรงเรียนนะครับเราก็มีโรงเรียนตัวอย่างนะฮะได้มอบ Air Card ไปให้ โรงเรียนละ2ตัวนะครับแล้วก็การใช้คือใช้แบบ unlimit เลยเหตุผลอันนี้ก็คือว่าคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนมีเนี่ยโรงเรียนไม่สามารถต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้เพราะสายอินเทอร์เน็ตยังไปไม่ถึงนะครับในบางโรงเรียนนะครับเราก็ให้ อุปกรณ์อันนี้ไปให้ใช้ให้อาจารย์ใช้แล้วก็ให้อาจารย์ยืมไปใช้ที่บ้านด้วยนะฮะเราเปิดให้ใช้ฟรีให้ใช้เสรีและ unlimit นะครับคือเป็นบริษัทเดียวนะฮะที่ผมเชื่อว่า กล้าที่จะให้กับสังคมซึ่งก็ต้องเรียนว่าเพราะเราเป็นบริษัทคนไทยเราอยากให้คนไทยมีความก้าวหน้ามีความทัดเทียมในเรื่องของการศึกษานะครับสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในเมืองหรือไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชนบทนะครับเราก็ไม่ได้เลือกว่าเป็นที่ไหนนะครับมีในส่วนของอินเทอร์เน็ตก็คือเรามี fiber optic นะครับความเร็วถึง100 เมกะบิต per second อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้สุดท้ายก็ที่บอกก็คือในเรื่องของตัว True Vision HD ใช่ไหมครับ HD มีถึง17ช่องนะครับมีประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ในฟรีทีวีก็เป็น HD วันนี้เรามีช่องข่าว HD นะนี่คือจุดแข็งของกลุ่มบริษัท True นะฮะแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่บริษัท True ลงทุนค่อนข้างเยอะในทุกสินค้าส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของ อินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตนี่เราเริ่มที่จะเข้ามาในจังหวัดหลักๆนะครับหลายๆจังหวัดนะครับในภาคใต้เราก็มีภูเก็ตมีหาดใหญ่มีสุราษฎร์ธานีนะครับมีนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็กำลังจะลงอยู่อีกก็คือจังหวัดชุมพรจังหวัดตรังนะครับก็จะลงอินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับปีหน้าก็น่าจะมีเพิ่มขึ้น ตำบลปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดประมาณ 7,000 กว่าตำบลทั่วประเทศ นะครับตำบลในประเทศไทยก็มี 8,000 กว่าตำบลเอง นะครับก็จะมีจำนวนตำบลที่มากขึ้นอันนี้ก็คือว่าถือว่าเป็นเจ้าตลาดแล้วนะฮะเราเป็นผู้นำตลาดทางด้าน 3G ครับ
โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับงานที่จัดในวันนี้ก็เหลือเพียงแค่พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ให้ท่านช่วยกล่าวเชิญชวนไปยังกลุ่มลูกค้าด้วยค่ะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับพรุ่งนี้เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะฮะวันสุดท้ายของชาวหาดใหญ่นะฮะที่จะได้พบกับ สิ่งที่ทางบริษัท True นะครับได้มอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับก็คือโทรศัพท์ Go Live นะครับนอกเหนือจาก Go Live เราก็มีอีกตัวหนึ่งก็เรียก Air Card นะครับราคาเดียวกันนะครับไม่น้อยกว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านแน่นอนราคาก็คือราคาเดียวกันคือ990แล้วก็เมื่อท่านซื้อไปเนี่ยก็สามารถคืนเงินในราคา990 บาทเท่ากับราคาเครื่องนะครับ
แล้วก็ในส่วนของพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมวันแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็สิ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้ายนะครับสำหรับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับแล้วก็บุคคลที่มาเที่ยวในห้าง Big C Extra แห่งนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญว่าช่วงตอนเย็นตอนบ่ายนะครับที่เราจะมีการจัดกิจกรรมถวายพระพรให้กับสมเด็จพระราชินีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวพวกเราเองนะชาวหาดใหญ่ชาวไทยนะครับเนื่องในโอกาสวันแม่ก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับพี่น้องที่จะมาช้อปปิ้งที่ Big C Extra แห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญว่ามาร่วมกันจัดกิจกรรมนะฮะ ดีๆนะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองนะครับท่านไม่ต้องเตรียมอะไรมานะฮะเราจะเตรียมให้ไม่ว่าจะเป็นเทียนชัยอะไรต่างๆเราจะเตรียมเทียนไว้ให้นะครับจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมร่วมกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะเราก็จะมี ทาง Big C Extra นะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับบริษัท True แล้วก็ทางบริษัท True เองเราได้เชิญนะครับท่านผู้อำนวยการสวนป๋าเปรมนะครับสวนพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่สงขลามาเป็นเจ้าภาพมาเป็นประธานนะครับในการ ถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าในวันพรุ่งนี้นะครับขอถือโอกาสเรียนเชิญนะครับแล้วก็สิ่งดีๆเหล่านี้นะฮะบริษัท True จะกลับมานะครับให้ความสำคัญกับตลาดโดยเฉพาะตลาด ของเมืองหาดใหญ่ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน เมืองหนึ่งของภาคใต้เรานะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มีโอกาสได้นำเสนอสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับขอบพระคุณมากครับ
การจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมๆกันกับชาวหาดใหญ่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ชาวหาดใหญ่ท่านไหนที่ยังไม่ได้รับเทียนนะคะ สามารถรับได้เลยที่เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติพร้อมๆกันในครั้งนี้ค่ะ